สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาพ้อกับผู้บ่าวหย่อครับผม ดำเนินรายการ มาพ้อกับผู้บ่าวหย่อ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัปเดตอาหารการกินอีสานบ้านเฮาครับผม อีสานบ้านเฮาครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องข่อยคนอีสานเด้อครับผม ดำเนินรายการโดยผู้บ่าวหย่อครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิมาอัปเดตอาหารการกิน มื้อนี้เดี๋ยวสิพาน้องมะปรางมากินปิ้งกบ ผู้ใดเคยกินปิ้งกบนะครับผม มะปรางเคยกินปิ้งกบเหรอ บ่ พ่อยังไม่เคยกินเลย
แกงกบ
อ๋อ เคยกินแต่แกงกบ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เดี๋ยวมาถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งไอ้ปิ้งกบนี่กำลังสิปิ้งเลยครับ ปิ้งกบกับไอ้ส้มปลา ส้มปลาโดครับผม นี่ส้มปลาโด ส้มปลาโดสดๆเลย เฮ็ดเองครับผม ส้มปลาโดนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับผมนี่ ปิ้งกบ ปิ้งกบกับส้มปลาโด อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะนี่ นี่ต้นตำรับเลยนี่ ยามนี่มันก็ต้องมีกบ กบนี่เป็นกบธรรมชาติเด้ครับเด้ บ่แม่นกบเลี้ยง กบเบ้าครับผม ไปขุดเอา มะปรางไปขุดเอากับผมครับผม ไปขุดเอาในเบ้ามัน เออ เบ้ามันอยู่ไหนมะปราง อยู่นี่บ่ เบ้ามัน ว้าย บ่แม่น กบเบ้าอีหลีเด้ครับเด้ บ่ได้ตั๋วเด้นี่ เดี๋ยวสิว่าผมตั๋วนี่ นี่ กบนา กบนาเลยนี่ ไปขุดเองเลย อัปเดตคือบ่ได้ลงคลิปก็หลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมาอัปเดตชีวิตความเป็นอยู่ของ
ชีวิตจิตใจ
ผู้บ่าวหย่อนะครับเนาะ ก็อยู่จั่งซี้แหละครับผม อยู่แบบธรรมชาติตอนนี้ ก็บ่ได้คิดหยัง อยู่
ป๊าทำเร็วๆ
กินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกินเนาะครับเนาะ
ทำเร็วๆหน่อย
คนอีสานบ้านเฮากินจั่งใดก็กินได้ครับผม อยู่จั่งใดก็อยู่ได้ อยู่แบบธรรมชาติ
ป๊าทำเร็ว
ธรรมชาติมันสร้างมา เฮาก็อยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบอยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ป่ามันก็หากินจั่งซี้แหละครับผม หาอยู่หากินสำบาย เดี๋ยวก็ปิ้งกบแล้วก็สิตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ตำบักหุ่งเผ็ดๆ กินกับปิ้งกบ
เอาป๊าจะตำเหรอ
ครับผม เดี๋ยว
ตอนเนี้ย
นี่ครับผม บรรยากาศลมก็เย็นสำบายช่วงนี้ ก็ยังบ่ค่อยหนาวปานใดครับผม ก็บ่ทันหนาวปานใดอยู่ ก็บรรยากาศก็
ตอนอยู่บ้านท่านหนาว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 
บรรยากาศก็ยังเย็นอยู่ หนาวตอนป๊าป๊ามากรีดยาง ตอนนี้มันกลางวันอยู่ โอ้ย ลูกกันเนาะ ขัดคออยู่ตลอดเนาะครับเนาะ
มาแม่
ลูกผมนี่บ่ธรรมดาเด้ครับผม เตะก่อนแม่ สร้างสรรค์ขึ้นมาอีหลี แม่กับลูกบ่ต่างกันปานใด
มาแม่
ก็ยังว่านะครับผม เฮ็ดทุกมื้อก็เฮ็ดเพื่อลูกเนาะครับเนาะ เฮ็ดหยังก็ คันบ่มีลูกก็ โอ้ย นอนสำบายแล้ว สิมาดิ้นรนเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะ ใช่ไหมน้องมะปราง
ไม่ใช่
น้องดูหน้าน้องมะปรางใช่ไหม
ใช่
เห็นป่ะครับยักษ์ โอ้ยยักษ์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 ใหญ่ยักษ์เล็กยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่มึงไหลตำไปถึงละดองละดองละยา <laughs> งืดหลาย เอาละครับเนาะเดี๋ยวผม มาสุกแล้วเดี๋ยวสิทายเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับกลับพอดีมาต่อกันเลยครับต่อจากคลิปไอ้ ปิ้งกบย่ำเว้นเนาะครับเนาะ พอดีตอนไอ้นี่กับบรรยากาศยามแลง ยามแลงก็สิมาย่าง อีหยังนี่อะไรนี่มาบาง ไอ้ อะไรวะหมักบกครับผมเอิ้นว่าหมักบกเนาะ ย่างหมักบก หมักบกคือเป็นจังซี่หมักบกมันบ่ได้ผ่าเอาบ่วะ หมักบกหมูไอ้นี่หมักบกหมูเนาะครับเนาะ
มันเหมือนสมองคนเลยอ่ะ
อะไรนะ
เหมือนสมองเลย
มะปรางเคยเห็นสมองคนเหรอคะ
เคยแหละ
โอ้เคย สมองคนเป็นแบบนี้เหรอ เดี๋ยวสิย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวสิ
พิซซ่า
เฮ็ดไอ้แจ่วนี่ไหนนะพ่อ มาพ่อทำให้ก่อนดิ แจ่วเฮ็ดเป็นแบบแจ่ว
มีอะไรวางไหมเนี่ย
แจ่วหมักพริก
เอาเก้าอี้ก่อน
พริกแห้งเนาะครับเนาะแจ่วพริกแห้ง เอ้ย นี่ครับบรรยากาศยามแลง หลังบ้านครับผมหลังบ้าน อันนี้ก็หลังบ้านก็ติดทุ่งนาคือกัน บ้านอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ อยู่แบบธรรมชาติ อันนี้ของเก่าเลยครับนี่ของเก่า มีเอกมี คาด โอ้หลายอย่างนี่ของเก่า ของพ่อเฒ่า ครับผม
เอามา
เดี๋ยวสิเดี๋ยวพ่อ ทำไฟให้ก่อนไฟมันแรงนี่ เดี๋ยวค่อยพลิกเดี๋ยวค่อยพลิกพ่อใส่ให้ก่อนมา เฮ้ย
โอ้โห สีหน้าคน นี่ดูสิต้นมะเขือตกใจหมดเลย
โอ้
<laughs>
นั่น
อุ๊ยทุกคนหมดแล้วไม่เหลือให้น้องมะปรางเล
เดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยครับหน้าคนย่างนี่ก็เป็นตาแซ่บแล้วนี่
ย
เป็นตาแซ่บนะคนย่างนี่ครับนี่
คนนี้คนนี
เฮ้ คน้ไหน
คนนี้
โอ้คนนู้นเหรออ๋อ
เออคนนี้ อยู่ในบ้าน
มันย้อนแสงจะส่องไปดิโอ้ไม่รู้เรื่องเลย ครับเนาะ น่ากินนะครับเด้นี่ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป ขอกล่าวขอบคุณ FC ที่ติดตามผมมาตลอดเนาะครับเนาะ ติดตามผมตั้งแต่ผมคิดเฮ็ดคลิปตั้งแต่แรกๆก็บ่เคยถิ่มกัน ผมก็ขอกำลังใจ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe
มันมีเด้งดึงด้วย
เด้งดึงเหรอลูก โอ้เป็นตาแซ่บเลยนี่ เอาละครับเนาะเดี๋ยว จะได้ผมถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเด้อมันสุกก่อน
จบคลิปแล้วเหรอ
เนี่ยครับใกล้แล้วโอ้ยเหลืองน่ากินเลยครับผม ย่างถ่านเนาะครับเนาะย่างเตา มันก็เหลืองน่ากิน น้องปางทำอะไรอ่ะ เต้นใหม่สิ เต้นใหม่สิ
เดี๋ยว
อะไรเร็ว FC อยากดูเนี่ยเต้นใหม่สิ อ้าว หอมหุยๆเลยครับผมนี่ กินกับน้ำจิ้มแจ่วเนาะครับเนาะโอ้น้ำจิ้มแจ่วใส่ข้าวคั่วจักหน่อย โอ้ยหอมอีหลีหอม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  เอ้ยย้ายมาฟังพี่ก่อน ควันไปทางนั้น
ไม่ได้จะหันมา ฟ้าลอยลอยจะได้ฟ้าแลนไม่โอ้ละในหู เมื่อไหร่จะหันมา
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
คือจบคลิปเร็วแท้
ผู้ใดเข้ามาก็ อย่าลืมเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกเฮ็ดคลิปต่อไป
คือจบคลิปเร็วแท้
ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามผมมาตลอดเนาะครับเนาะขอให้พวกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ผู้บ่าวญ้อขอเป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ น้องบาง สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ